ปืนไม่ใช่แบบนี้ นี่นี่ นี่กดอันนี้ นี่ พี่ปลื้มไม่ใช่แบบนั้น พี่ปลื้มไม่ใช่แบบนั้น ไม่หนูไม่อยากเอา โอ๊ยใครมาข้อหัว คุณป้าข้อหัวหนูทำไม
อะไรไม่ได้ยินเหมือนเด็กพูดไม่ได้ยินเลยไปดีกว่า
เขาแกล้งได้ปืนหรือเปล่านั่นน่ะสินั่นน่ะสิหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณป้า หยุดเดี๋ยวนี้เลยครับโอ้ยยังมาข้ออีกป้าข้อหัวหนูทำไมเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะแจ้งตำรวจเลย
เสียงอะไรอยู่แถวนี้นะ
น้องปอคุณป้าก็อวดพี่เมื่อสองทีแล้วไปจัดการนิดหน่อย หยุดทำให้ผมทำไม
โอ๊ยชนอะไรอ่ะ ชนอะไร
นั่นเขาไม่ยอมหยุดเลยนั่นหยุด
อุ้ยชนอะไรเนี่ยโอ้ยชนอะไรต่อไม้หรือเปล่า
โอ๊ยน้องโปรดเจ็บ คุณป้าใจร้าย เอาพ่อเป็นอะไรไหม งั้นเราไปคือเอาคืนคุณป้ากันได้เลย
โอ๊ยสะดุดล้ม โอ๊ยเจ็บคอ
ป้าสมน้ำหน้านั่นป้าสมน้ำหน้า
โอ๊ยช่วยฉันด้วย
ไม่ช่วยหรอกเมื่อกี้เอาไม้มาฟาดหัวพี่พึ่งสองครั้งใช่ฉันบอกด้วยเจ็บมากมาเราถึงตาวคือแล้วใช่
โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยตีฉันทำไม โอ๊ยช่วยด้วยอย่าอย่าตีเราโอ๊ยช่วยด้วยอย่าตีเราโอ๊ยอย่าตี
อะไร อะไร
ใครตีเนี่ยช่วยเราด้วย
เฮ้ยมาเชลใครโดนตีหัวอยู่นั่นน่ะหยุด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 พี่ปลื้มน้องโปรดหยุดหยุด
ไม่หยุด
หยุดหยุดหยุด
ไม่หยุด
หยุดก่อน
หยุดไม่ยั้งเลย
หยุดหยุดหยุดเด็กๆหยุดหยุดหยุดเขาหยุดเขาทำร้ายเขาทำไมหยุดได้แล้ว
เพียง ก็เขาอะมาเอาไม้มาตีหัวพี่พึ่งสองครั้งเลย
แล้วน้องโปรดโดนอะไรครับ
เขาโดนฉันระเบิดล้มเจ็บเลยมีแผล น้องโปรดเป็นเลือดเลย
ไหน อ้าวแล้วคุณไปตีเด็กๆทำไมล่ะชนเขาทำไม
ชนตอนไหน เราไปตีใครเราไม่ได้ตีเรามองไม่เห็น เราไปทำตามา เราปิดตาอยู่ตาเราอักเสบตาเราเป็นแผลเรากำลังมาหัดเดิน
จริงเหรอป้าโกหกหรือเปล่า
นี่ไงเรามองไม่เห็นจริงๆเราไปทำตามาตาอักเสบตาแพ้แสงแดด
ไหน ไหนจริงไหม
เราปิดตาอยู่นี่ไง เห็นไหม
เฮ้ยพี่ปลื้มจริงด้วยอ่ะ แล้วเด็กๆไปทำร้ายคุณป้าเขาทำไม
ก็เขาเอามาตีพี่ปื้มแบบเนี้ย
เราไม่ได้ตั้งใจหูเราก็หนวกด้วย
หูก็ไม่ค่อยดี
ใช่หูก็ไม่ได้ยิน
ตาก็ดันอักเสบซะอีก
ใช่ไม่รู้ตาจะบอดหรือเปล่า
เด็กๆขอโทษเลยนะเด็กๆขอโทษคุณป้าเร็วคุณป้าเขาไม่ได้แกล้งเราเขาไม่ได้ตั้งใจเขาเป็นคนที่มองไม่เห็น
พี่ปื้มขอโทษค่ะวันหลังพี่ปื้มจะดูให้ดีๆ
ดีมากครับวันหลังเราต้องดูเขาก่อนนะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าน้องโปรดมาขอโทษคุณป้าเร็ว ยกมือไหว้คุณป้าด้วย อ่ะน้องโปรดอ่าปิดขวดน้ำก่อน ขอโทษคุณป้าหน่อย
ขอโทษ
ป้าก็ขอโทษเหมือนกันนะเพราะว่าคุณป้ามองไม่เห็นเดี๋ยวป้าขอกลับบ้านก่อนนะเด็กๆโอ๊ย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 เจ็บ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 โอ๊
เป็นไรไหมนะคุณป้า
ยหัวแตกแล้วมั้ง
มีพลาสเตอร์ไหม
นี่ไงไทยก็บาดเนี่ย
ป้าให้คุณป้าหน่อยโอ้โหเดินอะไรก็ชนไปเรื่อยเลยอ่ะแปะให้คุณป้าเขาหน่อย
เด็กๆช่วยติด
ตรงไหนตรงไหนนี่เหรอ นี่เลย ตรงสิวน่ะ
บาง บางกระบาล
<laughs> อ้าว
อุ้ย
ติดผมติดผมอ่าได้ไหม
เดี๋ยวได้
อ่าได้แล้วอีกอันนึงเป็นกากบาทเลยนะพี่เพิ่ม
อ๋อ ได้
เลย
การกระบาดทับไม่ใช่อะไร
วันหลังคุณป้าต้องระวังกว่านี้นะ
ป้ามองไม่เห็นน่ะ
โอเคติดแล้วจะไปไหวไหมเนี่ย
คุณป้า คุณป้าจะไปฝั่งนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่มจับมือไปส่ง
ใช่ใช่จะไปฝั่ง
อุ้ยหนูด้วยหนู
อ่ะนี่
โอเค
ด้วย
จูงคนละข้างจูงคนละข้าง
ขอบคุณมาก
พี่คะ
นี่ประตูประตูทางออกอยู่ทางนี้เร็วๆเด็กๆค่อยๆพาเดินเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้อง
<laughs> เฮ้ยเด็กๆทำอย่างนั้นไม่ได้ต้องระวังให้คุณป้าด้วย
นี่นี่
คุณป้าจะไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ใช่บ้านป้าอยู่ทางนู้น
อ้าว ดีมากเลยเด็กๆ เป็นคนดีมากๆช่วยคุณป้าข้ามถนนด้วย
ดูรถด้วยนะ
เดี๋ยวนะ ดูซ้ายดูขวาหน่อยนะ
ตรงเลยครับ
จับมือดีๆนะป้าจะตกหลุมนะ
อย่าพาป้าลงขี้โคลนนะนะ
อ่าใครไม่จับมือเนี่ย
โอ้ยมือหลุดมือหลุดคุณป้าไปไม่ถูกแล้ว
อ้าวฝนตกด้วยเหรอ
ใช่คุณป้ามีร่มมาเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนหลบฝนกันก่อนเร็วเข้ามาทางนี้เร็ว โอ้ยคุณป้าเร็ว เร็ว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  เร็ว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  โอ้คุณป้าเกือบถึงบ้านแล้วยังดีข้ามถนนมาได้แล้วน่าจะปลอดภัยแล้วนะไหนคุณป้าขอดูตาหน่อย ถึงบ้านแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้โอ้ยลูก
ยากไหมครับ
ยากมากเด็กๆตาบอดยากมากเลยมองไม่เห็นน่ะ
ยากเนาะ อ่า โอเคครับเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าวันหลังเราอย่าดูคนเพียงภายนอกเนาะบาง
อันนี้คือการแสดงนะครับ
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาน้องโปรดขึ้นไปชมวิวเหรอนะ
จุดจุดชมวิวบ้านโปรดเอง
จุดชมวิวเหรอ
จุดชมวิวบ้าน
เห็นอะไรเยอะมะขอขึ้นไปดูด้วย เราเห็นไกลเลยมะไม่โดดนะไม่โดดนะ
ไม่โดนใช่อะ ใช่มาก
อ๋อ
ให้มันทำกันราคานะ
นี่มาดูทางนี้ นี่จุดชมวิวสวยมาก โอ้เห็นบ้านเราด้วยอ่ะเห็นบ้านเราแต่ไกลเลยอ่ะ ว่าแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วไปกันดีกว่าเร็ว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 
แล้ว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้
ใช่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 เร็วรีบเดินรีบเดินรีบเดิน ฝนตกแล้วข้ามถนนอย่าลืมดูซ้ายขวาแล้ว
ของคุณป้า
เอ้า คุณป้าเขาทิ้งไม้เขาทิ้งนี่ทุกอย่างเลยเหรอ ไปเร็วไปเร็ว ไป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 บ๊ายบายสวัสดีครับ